มาอีกไหม ดึงเข้า
หนึ่งสองสาม
สวัสดีค่ะ
แล้วก็เอามาครึ่งหนึ่ง
วันนี้จะมาการทำการทดลองการเปรียบเทียบความดันไอของของเหลว
แล้วก็ปิดปลายแล้วก็ดันเข้า
อุปกรณ์และสารเคมี เอทานอล บีกเกอร์
แก๊สมันนั่นไปแล้ว
100 มิลลิลิตร
แป๊บนึงกันพูดใหม่พูดใหม่
ดึงมาครึ่งหนึ่ง
ที่ตวงปริมาตรของสาร
เฮ้ย
บีกเกอร์ขนาด 100 มิลลิลิตร
ปล่อยปลายที่ข้างบน กดให้แน่นตรงปลายอ่ะแล้วกดก้านหลอดข้างบนแล้วก็ปล่อยก้านหลอด
ที่ตวงปริมาตรสาร
ดูซิเด้งออกมาไหม เอาลงไปเอาใหม่ เฮ้ยไอ้
ตะแกรง
ลงมือปล่อย
มันคืออะไรเนี่ย
ดึง แล้วก็ปล่อย
เทอร์โมมิเตอร์
มา
แล้วอันนี้คืออะไรอ่ะ เนี่ยอันนี้คืออะไร
อ้าว
หลอดทดลอง หลอดนำแก๊ส ไม้ขีด เราข้ามนี้ไปปะโอ้ย แท่งแก้วคนสาร หลอดหยด ไม้ขีด และ ขวดใส่ทราย
เฮ้ย
บายมากเลยนี่
เฮ้ยเราก็ต้องแนะนำใหม่ดิ
กินข้าว
ขาตั้งพร้อมที่จับ
น้ำใครอ่ะ น้ำใคร
ตะเกียงแอลกอฮอล์
ยังไม่สั่งเลยนี่
เปิดฝาอยู่ด้วย
ที่กั้นลมพร้อมตะแกรง
เด้งเก่ง
เปิดฝาเปิดฝา
ตอนนี้ต้องกี่นิ้วแล้วเอ้ย10 นิ้ว
คือว่า พาคีเดียว
ค่ะ
พาเช็ดโต๊ะ
คนใบ้ละ
เออมึงก็เห็น
ลืมไปว่าขาเดียวนี้
เพราะยังไงพอเรากินไปเราต้องตัดเสียงในคลิปทิ้งให้หมดเลย
ถ้าเกิดว่ามันมีสองคลิปเนี้ยเอาคลิปแรกคลิปสองสอง ทำเป็นไหม
ฮะ
ทำเป็นไหม
ก็เชื่อมมันก่อน
ไอ้เหี้ย เฮ้ยเราไม่ต้องพูดเสียงดังก็ได้ เราทำเป็นแบบใบ้ก็ได้
อ่ะสามคนแรกเลยพร้อมเนี่ย
อันนี้ฮะ ลืมตังค์ไง อันนี้บอกน้ำ
วันนี้เราจะมา
บอกเลยเหรอ
ชอบกราฟิกนี้จังเลย
บอกเลยเหรอ
เออน่ะ
ไม่เอาแอปเยอะนะเดี๋ยวไม่ออก เอ้ยไม่เอาแอปเยอะนะเดี๋ยวไม่ออกแอปอีกเหรอ
ไอโบบี้
ฮะผมใช้นี่ ไม่เอา
สามเอ้ยเหี้ยสามสี่
สวัสดีครับ
มันเลยสามนี่หว่าแก
มันเกินมานิดหน่อย
อ๋อ
มันเห็นปะเนี่ยนั้นอะ
เห็น
เดี๋ยวมาทีละคน
โอ้
ชอบเล่นหลัง
เนี่ย
ใช้นั้นด้วยเหรอ
ไม่เปิดน้ำเลย
ยังใช้นั้นด้วยเหรอ ยังไงวะ เขาจะลองเท่าไหร่
อ๋อ หยุดยัง
สามเป๊ะ
หยุดนะ
หยุดไว้ก่อนนะ
โอเคหันหน้ามา
อีดอกกูอายนะเดินเข้าเดินออกเนี่ย
ไม่ได้ไม่เหรอ
เดี๋ยวตัดที่หลัง ดูก่อนดูก่อนดูก่อน
อ่ะ
อ๋อ สวัสดีครับบอ เอาใหม่มุกรีบไปแล้วมุกตัดไม่ทันอ่ะโอ้เดี๋ยวต้องเงยหน้าแต่มุกก็พอแล้วอ่ะเอาใหม่เอาใหม่
มุกใช่ไหม
ดูดิดูดิ
ดูปากดูปาก คุยอะไรวะคุย
หลา
คุย
ไม่ทันจริงๆไอ้ลบเก็บไว้เผื่อ
อ๋อ
มีอีกไม่ใช่เหรอ
ก้มลงย่อตัวย่อตัว
เฮ้ยเดี๋ยว Photoshop เว้ย เดี๋ยว Photoshop ไม่ใช่เหรอเดี๋ยวเข้า Photoshop เร็วๆเฮ้ยไอ้พีเอาคลิปนั่นก่อนให้
อุปกรณ์นะ
พี่ขาว
ไม่ได้แล้ว เออกู
พี่กับมุกมา เอาไม่ต้องเป็นเซต
มันไม่เห็นอ่ะ
เดี๋ยวครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่หมุนหน่อย มันไม่ตรงมันไม่ตรง
ไอ้สีพวกมือ
กูรู้ไปทำไมเอาเซ็ตเพราะผ้าดำใส่เขา
เฮ้ยเฮ้ยเข้าดิเข้าดิ
เอาไปบ้านเดี๋ยว
แค่
เอาเอาเอา
จ้า action
อย่ากดถ่ายรูปนะ
ช่วยด้วยหน่อย
หนึ่งสองสาม
เร็วเร็ว เร็วเลย มึงไม่ได้เลย
ตั้งไฟแล้วนะ
มึงอย่าเดินจงกรมเหมือนเมื่อกี้
ไอ้ออกไอ้ขึ้นมา
งงงเปิดมันขึ้นหนึ่งก่อน
แล้วก็เปลี่ยนมือ
นะ
แอปแอปแอปจะไปแอป
โอ้
เข้าใจไหม
แผ่นดินไหว
แล้วก็ภาพถ่ายภาพนิ่งได้ไหมหรือว่ายังไม่ได้
นี่นี่ไหวไหว มึงอยู่ตรงกลางมึงอยู่ตรงกลาง มึงไม่หันไม่เอาหันแล้วนะ
มันก็ต้องหยุดกล้องเลย
สองสาม
เราต้องถ่ายรูปด้วยปะเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ
เตยนู่นเตยยังไม่ได้ทำ
มึงยังไม่จบไง ไอ้เหี้ยวิ่งมาแล้วมุกตอนเดินเข้ามาเลยเหมือนมุกงงอะไรสักอย่างแล้วเนื้อ
ทำไมมันดีเลยอ่ะ มันดีเลยอ่ะ
กล้องมุกดีเลยกล้องลังมอง
เรียนไม่มา
มันง่ายมาก
เร็ว
เออถูกแล้ว ไม่ใช้เวลาไม่หยุดเดือดเทขยาวเกินเลยอ่ะ มึงมาช้ามันเดิน
หนึ่งสองสาม
กาชา ฟังแล้วเนี่ยเล่นดิ
หันหน้าให้ตรงไหมนะ
เอาแล้วไง
หนึ่งสอง
อ้าวไม่ได้ครับ
เออเว้ยยิ้มเหมือนเดิม เออไอ้เรื่อง
ไม่แล้วเหรอ โอ้พี่เกียรติท่านี้มากเลย สายตาต้องสายตายาว
อะไรนะ เอาถ่ายสองเครื่องเลยได้ปะ
ถ้ามันจะเป็นน้ำสีสีมันจะดีมากเลย
เฮ้ยจริงจริง
มันจะ แต่สีขาวขนาดนี้ไหม
หนึ่งถ่ายสามแล้วถ่ายหน้า
เรา
ก็โอเคไอ้มาช่วยถ่ายหน่อย มา ถ่ายอีกรอบนึง
นี่มันจะต้องมีคนอยู่ตรงนี้
ไหนก็ได้
จอเลย มุกมาที่
เขาให้ตอบดีเขาให้เอา
ถ่าย ไอ้นี่มา อันนี้เป็นความจริงนะ หนึ่งไอ้รอบแรกถ่ายสามคนแล้วใช่ป่ะ ถ่าย
ตั้งสติก่อนสตาร์ทครับ
เขาถ่ายแล้วใช่ไหมตอนเดินไป
บีมบีมบีมเก้าอี้มาแลกหน่อย
ไม่มี
เสร็จยังเอ่ย
เฮ้ยหนึ่ง ตอนถ่าย
อันนี้ตัวแสดง
เดี๋ยวแป๊บนึงติดหน่อยแป๊บนึง
เออยืน
ให้กูยืนเฉยๆใช่ไหม
หนึ่งสองสามอะไรแล้วไงต่อ เริ่มอะไรก่อน
เราก็ชี้อย่างนี้ไงเราก็จับอย่างนี้ไงเราก็จับอย่างนี้เราก็จับ
จริงๆนะเนี่ย
เขาจะถ่ายวีโอจ้ะ
เตย เตยคิดถึง
ต่อยอะไร
เอาตั้ง
สั่งไม่ถูกเลยครับ
ต้องถ่ายอีกรอบนึงเหรอ ทำไมต้องถ่ายอีกรอบนึงอะ
เออ
มันออก
ไม่
ดีที่สุดอ่ะ ไม่เป็นไรแค่รอบเดียว
ไอชั่ว
ทำไมมันน่าขอบ
ไม่โบ๊ะแป้ง ไม่แต่งแอด ก็ดันลงมาปล่อยก้าน เออ
ไปถามมา
แล้วก็ดึงปิดก่อนดึงก้านขึ้น แล้วก็ปล่อยดูซิลงมาไหมไม่ลงอย่าให้ รอเดือดก็ถ่ายมา
ไม่กดวิดีโอเลย
กูว่าแล้วทำไม ถึงให้ได้
หมดแล้วมัน
เอ๊ะ แล้วก็มา ใส่หน้า
อีกคนแล้วคนแค่นี้
เออก็ดูมาถ่ายรูปเนาะ
แต่ว่าไม่คิดหมดเลย
อ๋ออาจารย์ยกมือ
ว่าแล้วอยากถ่ายอะไรไม่เลย
เล็กตอนเดือดไหน ได้เจอกัน ได้เจอกัน
เดี๋ยวเรื่องออกจากกระโดดเลยดีกว่าไม่ นี่
เดี๋ยวเราขอรู้ก่อน
เด็ก
ถึงแล้วนะ นิดนึง
คลิปมึงก็ได้คลิปที่แบบไอ้ไปแตกสองน้ำไป ห้องเคมีอ่ะ เฮ้ยถ้าเรื่องแกนี่เซ็กซี่มากเลย
เอาไปเชื่อ
ฮะ
ไม่เสียงอย่างนั้น
หันหน้าให้ตรง
ไม่เสียงอย่างนั้น
มึงถ่ายมามึงก็ลบได้มึงไม่ใช้
เออ
ขอโทษถ่าย
ไม่แดดพื้นที่เลยให้เป็นเอ็ดดี้
เอามึงก็เอา
แต่วางใช่ไหมเครื่องถ่าย
อ่าแล้วแต่เราอ่ะ
เอา
ของเรารูปเป็นหน้าใช่ไหมแต่ว่าเข้าวิดีโอมันเป็นแบบ
ล้มเลยล้มทั้งอย่าง
เอาออกก่อน
ลายใจเฉียบเลย
เออถามดิยัง
ไหน
โห
โอ้เมื่อกี้นี่คือมันมืดมันชัด
มันจะละลาย เป็นวิดีโอยังอ่ะอยากถ่าย
เอ้ามันก่อน
เอายัง
เอาไปยัง
ให้ถ่ายวิดีโออ่ะถ่ายกันลอง
เขาบอกว่าถ่ายไง เขาถ่ายเองเลยดีกว่า เขาถ่ายเองเลยดีกว่า
มันนิ่งเหรอ
ยัง
สามเธอหมด สามโอด แบบหอยยาว
แล้วพยักหน้าเลยนะ รับสักอย่าง
เดี๋ยวมาขวดแล้วคนมาดู โอ้ยแต่ไม่เลยเนี่ย
หมดแล้ว
หน้าแต่ไม่ชื่นใจ แต่นี่เอง กูรู้ว่าตัดเสียงกูเลยด่าได้ เอาเกย์
มึงว่ามันตั้งมาเลยมึงมันตั้งมาเลย อาชีวะฝั่งนี้แล้ว ย้ายไปเนี่ย เริ่ม
จริงๆแล้ว
มึงมุกเว้ยมึงไม่ได้ขำตลอดเวลาเลย
วางแล้วเปิดวางแล้วเปิดวางแล้วเปิด มึงมีรสเสียงจริงไงบีม
ของเต็มเลย
อะไร
เออ แล้วดูการแต่งตัวด้วย โอ้ยแม่กู
เอเชีย
เนี่ยเลยโอ้ย
ซีนีเพกไอ้สัตว์
เฮ้ยมันเป็นเรื่องตรงนี้อ่ะ
พากูดูหนัง
ลงไปแล้ว
กูชอบโอ้ยวันนี้ดูหนังฟรี
ขึ้นอีก
โอ้ยชี้ ตัดแก้ว
เพราะ
ไม่
เพราะ
เพราะเออ
เพราะไม่รู้โทษ
เป็นความสุขประชาชน
รอบเดียวไม่ใช่เหรอ
แป๊บเดียว
คอนเทนต์เนี่ย
ตอนนี้นะ
พอยัง
เฮ้ยเฮ้ยมันเล่นลงเหมือนล่างเลย
นะโหหน้าหมูไหมเนี่ย
เว ไอ้นกหลอก
ไอ้20มีไฟเว้ยจริงๆ20ตาวาว ถูกเนี้ย
อ่ะเอามาให้ดูด้วย